สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวว่ามาจากเรื่องอะไร
ครับผมสวัสดีครับพวกเรามาจาก
ท็อปฟอร์มกอดกันมั้ยนายตัวท็อป
ผมสมาร์ทครับ
บุ๋มครับ
feedback ซีรีส์เป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ใกล้จะมาเป็นโค้งสุดท้ายของซีรีส์พวกเราแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนครับผมกับ TopForm กับแม่นายตัวท็อปนะครับเนื้อเรื่องตอนนี้เข้มข้นมากๆเลยครับผม
ใช่ครับ
อ่ะ มันเหลือกี่ EP นะ
เหลือตอนนี้เหลืออีก2 EP เองครับ แล้วก็ เนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยเข้มข้นมากๆเลยใช่ครับ แล้วก็ อาทิตย์นี้อะครับจะ on air เป็นEP ที่10แล้ว แล้วก็เป็น EP ที่บูมชอบที่สุดด้วย ใช่ครับ
ที่ย้อนกลับไป feedback เป็นยังไงบ้างมันสบายใจมันโล่งใจมันหายกดดันไหม
ด้วยครับผมแล้วก็แบบประทับใจมากๆที่แบบคือตอนแรกอ่ะพี่บูมจะคุยกับผมตลอด ว่าแบบกังวลว่ามันมาจาก
มังงะ
มังงะชื่อดังมากๆ แล้วก็แบบกลัวแบบทำให้คนผิดหวังนะครับ แต่พอแบบเห็น feedback ในแต่ละ EP ก็รู้สึกดีมากๆ แล้วก็ขอขอบคุณที่ชื่นชอบพวกเรานะครับ ผมขอบคุณที่ติดตามมากๆครับ
เป็นไงบ้างโล่งใจไหม
ประทับใจครับประทับใจครับก็คือ feedback แฟนๆเนี่ยตอบรับดีมากครับ แล้วก็แบบแฟนๆชื่นชอบมากๆ แล้วแบบ คือเราเนี่ยล่าสุดก็คือ EP ล่าสุดเนี่ยเราขึ้น Worldwide Trending อันดับ 3 ด้วย ใช่ครับ แล้วก็แบบ คือเราแบบเหมือนมันมี mission เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ WeTV อะครับเพราะว่าแบบเราจะมีโปรเจกต์แบบสามารถ ที่จะแบบได้ไปถ่ายโปรเจกต์ที่แบบ LED ตามแบบสื่อต่างๆครับ แล้วก็แบบ ดีใจมากๆเลยครับที่แบบเราสามารถที่จะพิชิต Worldwide Trending อันดับ 3 ได้ใช่ครับ
ที่อยากในแง่ถ่ายทำที่บอกว่าทำถึงทำเหมือนในมังงะก็จะโอเคนะเพราะว่าปกติถ้ามังงะมันทำเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่เหมือนแต่อันนี้มันเหมือนเป๊ะเราสบายใจตรงนี้นะ
สบายใจมากเลยครับ แล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าแฟนๆนะครับ cap scene ที่แบบว่ามันเหมือนกันแบบเหมือนแบบเหมือนแบบในมังงะกับ live action นะครับแบบ
เอามาเปรียบเทียบกัน
เอามาเปรียบเทียบกันใช่แล้วแบบเหมือนแบบ เขาแบบรู้ว่าแบบ production เราใส่ใจมากๆ แล้วก็แบบ ประทับใจมากๆครับ ใช่ครับ
พูดถึงในมังงะฉาก NC อ่ะมันเป็นการ์ตูนมันจะสามารถวาดได้ตามจินตนาการแล้วมันใช้ได้จริง การถ่ายทำที่ผ่านมานะ
มันอ้างอิงได้จริงนะผมในเรื่องของแบบ ความรู้สึกของตัวละครแล้วก็ posture ครับผมมันช่วยได้มันช่วยได้ครับ
มันเป็นไงมันปวดตัวมั้ยสมาร์ทมันปิดมันเพราะว่ามันต้องมังงะมันลายเส้นค่อนข้างที่แบบ
ครับ มัน
ท่ายากนี่เหรอ
เอาสิ่งที่คิดพูดออกมา
แบบถ้าในมังงะคือมันโหดมากแล้วถ้าเป็น live action คือแบบจะคงความเหมือนไว้แต่ว่าแบบจะ soft ลงหน่อยในบางท่วงท่าครับ
ใช่ครับ ก็คือเหมือนแบบเราแบบว่าพูดได้เลยครับว่าแฟนๆมังงะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใช่
เรียกสมาร์ททำเหมือนจินใน character เลยมั้ยในมังงะ
จะมีส่วนที่แบบปรับนิดหน่อยคือความ เขาเรียกว่าอะไรอะความ คลั่งเหรอความแบบความบ้าของในมังงะแบบ คือมันจะถ้าพูดง่ายๆคือแบบผมเห็นในโลกโซเชียลคือแบบจินคือธงเขียว ส่วนจุนตะในมังงะคือธงแดงไปเลยจินจะมีความ soft กว่าครับผม
และอาคินอ่ะ สมาร์ทรู้สึกว่าอาคินเหมือนบูม พอเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็สำหรับผมนะถ้าสมาร์ทอะบูมถ้าจินก็อาคินครับ
ทำไมเพราะอะไร
มัน อาคิน ส่วนตัวจินอ่ะจะมีความผูกพันกับอาคินมากๆ
ส่วนตัวมาแต่ว่าอาคินกับบูมเหมือนกันไหม
เหมือนแบบ แทบ เหมือนมากๆจะมีจุดเล็กๆที่แบบอาจจะแตกต่างในความแบบเป็นพี่บูมเป็นอาคินแต่ส่วนใหญ่โดยรวมแล้ว
ยังไงบ้าง
mood vibe ต่างๆคือคล้ายกัน
ไว้ต่างๆเอาไว้
ไว้ ไว้
ได้ยินว่าไว้ อันนี้ห่างกัน
คล้ายคล้ายคล้ายกันมากครับ
เพราะว่าในเรื่องมันจะต้องมีอาคินจะต้องโวยวาย ส่วนใหญ่เขาก็จะมีคำติดปากเหมือนกัน
ใช่
มีคำว่าอะไร
ไอ้บ้าเอ้ย
ซึ่งมันก็เหมือนในเรื่อง
ครับครับ มันให้ feel อารมณ์ประมาณนั้นเลย
สมาร์ทงงไหมว่าอันนี้พี่บูมหรือว่าอันนี้อาคิน
ตอนนี้แหละครับ
หมายถึงเวลาอยู่เรื่อยๆอ่ะ
อะไรนะ
เวลาอยู่ด้วยกันเรื่อยๆอ่ะ
ไม่งงไม่งงไม่งง
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
อะไรนะครับ
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ถ้าผมตอบว่าชอบทุกแบบนี่ผิดไหมครับ
ชอบบูมหรือชอบอาคิน
ชอบทั้งคู่ชอบทั้งคู่คือผูกพันทั้งคู่ ใช่
แต่พอซีรีส์มันใกล้จบแล้วอ่ะ ไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปไหมจากเป็นคน introvert เราจะกลายเป็นคนข้างรักเหมือนอันนี้มาจริง
ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ผมมีแบบความอ้อนเพิ่มมากขึ้น ใช่แบบความอ้อนแบบ ส่วนตัวก็คิดว่าตัวเองแบบอ้อนเก่งขึ้น
อาทิเช่นเพราะว่าเขาอาจควรจะไม่รู้ไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพ
อ่ะ
ไม่ยังไงพี่ก็ไม่อยากรู้แล้วนะ
จริงผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่า เอ๊ะ เขาจะอ้อนเรายังไงนะ
สมาร์ทอ้อนอาคินไม่ใช่จินอ้อนอาคินสมาร์ทอ้อนอาคินอาคินเหนื่อยจัง character แล้วแล้วตามมาเอาแล้ว
เออ
ขอกำลังใจหน่อยวันนี้
เออเดินมาเมื่อกี้ผมแดงผมตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็แบบเหนื่อยมากๆขอกอดได้ไหมครับ
ขอกอดเหรอ
นะ
เอามาพันมันก่อน
โอ้ยให้2,000เลย
พี่เอาจะพึ่งให้ได้เหมือนจริง แต่พอมันใกล้จะจบแล้วรีวิวในสิ่งที่ชอบ แต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้างซีรีส์เรื่องนี้
ซีรีส์เรื่องนี้สำหรับผมผมชอบหลาย ๆ อย่างเลยครับเบื้องหลังการทำงาน เพื่อนร่วมงานทีมงานครับผมแล้วก็แฟนคลับ แล้วก็ผลงานที่มันออกมา ผมรู้สึกว่าผมภาคภูมิใจมาก ๆ แล้วก็คิดว่าแบบ มันเป็น ผลงานที่ดีมากๆเลยครับสำหรับผมครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผมภาคภูมิใจมากๆเลยครับ ก็ขอบคุณตัวเองขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้ผมได้มีส่วนร่วมในการทำงานในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ก็สำหรับผมสมาร์ทพูดไปหมดแล้วฮะสำหรับบูมบูมรู้สึกว่าผลงานชิ้นนี้ครับ จะเป็น masterpiece ของบูมแล้วก็ สำหรับใครที่บูมเชื่อว่าจะมีหลายคนนะครับ ที่ยังไม่ได้ดูท็อปฟอร์มบูมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ลองเปิดใจครับ ดูท็อปฟอร์มกอดกันมั้ยนายตัวท็อปนะครับ แล้วก็บูมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงมันครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ยังไงตอนนี้ท็อปฟอร์มกอดกันมั้ยนายตัวท็อป ถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับทุกคน เรา มาสนุกกันให้สุดเหวี่ยงเลยดีกว่าครับ เพราะว่าบูมบอกได้เลยว่า 2 EP สุดท้ายเนี่ย สนุกมากครับ แล้วก็บูมเชื่อว่าถ้าคนที่ดูจบแล้วอ่ะ จะกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่ง ครับผม
ให้ฝากว่าวันสุดท้าย หมายถึงว่าปิดลงดูกับเราเชิญชวน
โอ้ก็วันที่ 25 พฤษภาคมนี้ก็ วันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็จะเป็น Final EP ของ Top Form กอดกันมั้ยนายตัวท็อปครับผม ในทีมงานTop Form
Grand Finale
Grand Finale นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาร่วมจอยกับพวกเราเยอะๆนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ในงานจะมี benefit อีกมากมายเลยครับผม
ใช่ครับ ก็ติดตามรายละเอียดได้ครับที่ WeTV ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับทุกคน ก็ สุดท้ายนี้ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีไปดูหนังกับแฟนๆครับที่โตเกียวก็สำหรับใครที่มีบัตรก็เจอกันนะครับ
ใช่
แล้วก็ ยังไงสุดท้ายนี้บูมขอฝากท็อปฟอร์มอีกครั้งหนึ่งครับบูม รักโปรเจกต์นี้มากๆครับ แล้วก็ เชื่อว่า ทีมงานทุกคนเนี่ยใส่ใจกับมันมากๆ ยังไง ฝากท็อปฟอร์มด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มองกล้องมองกล้องมองให้พี่หน่อย